สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแนะนำการปรับคลังพร้อมขายอย่างไรเมื่อคลังติดลบ ในส่วนของสินค้าติดลบนะคะ เราสามารถเช็คได้จากรายการสินค้านะคะ ซึ่งรายการสินค้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปที่รายการสินค้าค่ะ เราก็จะเห็นเป็นรายการสินค้าหลักทั้งหมดอยู่ในหน้านี้นะคะ ในส่วนของสินค้าติดลบนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่มีเหลือในคลังจำนวนน้อยนะคะ หรือบางสินค้าที่มีตัวเลือกน้อยแล้วสต็อกบางตัวหมดไปแล้วนะคะ จึงทำให้สามารถเห็นออเดอร์ติดลบได้ชัดเจนขึ้นนะคะ อย่างเช่นตัวคัพเค้กตัวนี้นะคะ ที่ติดลบ สี่ ชิ้น ถ้ากดเข้ามาดูนะคะ จะเห็นว่าตัวเลือกมีอยู่ สอง ตัวเลือกนะคะ ก็คือสีเหลืองแล้วก็สีน้ำตาล ซึ่งตัวสีน้ำตาลนะคะ สต็อกในคลังพร้อมขายเนี่ยหมดไปแล้วนะคะ ส่วนสีเหลืองเนี่ยเหลืออยู่ สาม ชิ้นนะคะ แต่คลังพร้อมขายติดลบสี่นะคะ ในส่วนของการที่คลังพร้อมขายนะคะ ติดลบสี่เนี่ยเกิดมาจากสาเหตุหลักๆนะคะ ก็คือสินค้านะคะเหลืออยู่ในคลังจำนวนน้อยนะคะ แล้วสินค้าตัวนี้มีการผูกอยู่กับหลาย ๆ ช่องทาง แล้วในแต่ละช่องทางนะคะ มีลูกค้ากดสั่งซื้อเข้ามาพร้อมกันนะคะทำให้เกิดออเดอร์ซ้ำเข้ามานะคะ กลายเป็นออเดอร์ติดลบนั่นเอง เราสามารถเข้าไปดูที่ออเดอร์ติดจองจากตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นเป็นออเดอร์ทั้งหมด ห้า ออเดอร์นะคะ ซึ่งใน ห้า ออเดอร์ก็จะแบ่งแยกออกมาอยู่ในแต่ละสถานะนะคะ อย่างอันนี้นะคะ สอง ออเดอร์อยู่ในจัดส่ง ถ้าเรากดเข้ามาเช็คก็จะเห็นว่าเป็นออเดอร์จากช่องทางไหนนะคะ แล้วก็มีการสั่งซื้อเข้ามากี่ชิ้นนะคะ จากตรงนี้ก็ สอง ชิ้นแล้ว อันนี้อีกกี่ชิ้น อันนี้อีก หนึ่ง ชิ้นเป็น สาม ชิ้นนะคะ แล้วก็อยู่ในรอลูกค้าชำระอีก ลองนับตามกันไปนะคะ สาม ชิ้น บวกอันนี้อีก สอง ชิ้นเป็น ห้า ชิ้นนะคะ ห้า ชิ้น อ่ะ อันนี้อีก หนึ่ง ชิ้นเป็น หก ชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้อีก หนึ่ง ชิ้น เห็นไหมคะ เป็นอีก หนึ่ง ชิ้นเป็น เจ็ด ชิ้น ถ้าเรามาดูตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยสี่กับสามเนี่ยเป็น เจ็ด ชิ้นนะคะ ซึ่งเรามีสินค้าที่พร้อมจัดส่งเนี่ยอยู่แค่ สาม ชิ้น จึงทำให้เกิดการติดลบนะคะ อยู่ที่ลบสี่ชิ้น ก็คือทางร้านไม่มีสินค้าที่จะจัดส่งให้กับลูกค้านั่นเอง ในการดูออเดอร์ติดจองนะคะ นอกจากดูได้จากตรงนี้นะคะ ก็สามารถกดที่จุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูออเดอร์ที่จองสินค้าไว้ได้จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เลือกตัวเลือกสินค้าแต่ละตัวที่เราต้องการจะดูนะคะ แล้วก็กดดูได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นหน้านี้เหมือนกันนะคะ แล้วไอตัวสินค้าติดลบสี่เนี่ย เราสามารถเคลียร์ได้อย่างไรบ้างนะคะ วิธีแรกนะคะ ก็คือให้เราไปเช็คก่อนนะคะว่าออเดอร์นะคะของสินค้าชิ้นนี้สีเหลืองคัพเค้กสีเหลืองตัวนี้นะคะ มีออเดอร์ไหนบ้างที่ยังค้างอยู่ยังไม่ได้จัดส่งนะคะ ก็ให้เราไปทำการเคลียร์ออกก่อนนะคะ แล้วตัวเนี้ยก็จะค่อยๆลดลงนะคะะตัวอย่างนะคะ อย่างออเดอร์นี้นะคะ มีเราฉันจะส่งอยู่ สองออเดอร์นะคะ เลือกสักหนึ่งออเดอร์นะคะ แล้วก็ทำการบันทึกจัดส่งอ่ะอันนี้มี สองตัวนะคะ เราทำการกดบันทึกจัดส่ง อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ กดจัดส่ง ตอนนี้เป็นบันทึกจัดส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะคะอ่ะแล้วรีเซ็ตหนึ่งทีนะคะ จากคลังติดลบสี่จะเหลือเท่าไหร่นะคะคลังติดลบสี่นะคะ ก็ยังติดลบอยู่สี่นะคลังพร้อมขายนะคะ มีอยู่สามชิ้น โดนหักที่เราจัดส่งไปแล้วสองชิ้นนะคะ ก็จะเหลือหนึ่งชิ้น ทีนี้เดี๋ยวเรานะคะ มาทำการจัดส่งอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นอันนี้นะคะ สินค้าหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ทำการจัดส่ง เมื่อทำการจัดส่งเรียบร้อยนะคะ เราย้อนกลับมาดูนะคะ แล้วก็กดรีเซ็ตหนึ่งที จะเห็นว่าตอนนี้คลังเหลือศูนย์แล้วนะคะ แต่ว่าคลังพร้อมขายก็ยังติดลบสี่อยู่ เพราะว่ามีออเดอร์ที่มันเกินเข้ามานะคะ ทีนี้เราก็จะเช็คง่ายขึ้นนะคะว่าสี่ออเดอร์เนี้ยคือออเดอร์ไหนบ้างนะคะ นั่นก็จะคือออเดอร์ที่เป็นรอลูกค้าชำระนะคะ ทั้งหมด ซึ่งมีสามออเดอร์ แสดงว่ามีออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่งนะคะ ที่มีการสั่งซื้อเข้ามาสองชิ้น เมื่อกดเข้าไปดูสักหนึ่งออเดอร์นะคะ ก็เป็นออเดอร์นี้นะคะ ที่มีทั้งหมดสองชิ้น สองออเดอร์นี้ก็จะมีอย่างละหนึ่งชิ้น มีอย่างละหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน รวมกันเป็นสี่ชิ้นนั่นเองค่ะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะ ให้ออเดอร์ที่มันติดลบสี่เนี่ยหายไปนะคะ วิธีแรกนะคะ ก็คือให้เรานะคะไปทำการแก้ไขออเดอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีสินค้าอยู่ในสต็อกเสริมสำรองเอาไว้นะคะ ก็ให้เราไปทำการเพิ่มคลังสินค้าเข้าไปในสต็อกสินค้านะคะ ยกตัวอย่างนะคะ กดที่แก้ไขคลังค่ะ แล้วเราก็เพิ่มมาหนึ่งชิ้น กดตกลง เห็นไหมคะว่ามันจะมีคลังขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ติดลบสาม โดนหักลบออกไปแล้ว มันก็จะกลายเป็นคลังมีหนึ่งนะคะ แล้วก็ติดลบสาม เพราะว่าเมื่อกี้เราได้ทำการเพิ่มคลังเข้าไปหนึ่งชิ้นนั่นเอง เมื่อหักลบกันแล้วก็จะเหลือแค่ติดลบสามชิ้น ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแก้ไขคลังเป็นสามชิ้น ในส่วนของคลังพร้อมขายตรงเนี้ยก็จะเป็นศูนย์ทันทีนะคะ เพราะว่าจะเข้ากับเงื่อนไขออเดอร์ที่ติดจองนั่นเอง กับอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือเราไม่มีสินค้านะคะ ที่จะพร้อมจะส่งให้กับลูกค้านะคะ เราจะต้องไปทำการยกเลิกออเดอร์นะคะ เพื่อทำให้ตัวคลังพร้อมขายที่มันติดลบอยู่เนี่ยหายไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวเราลองยกเลิกออเดอร์นี้นะคะ ที่มีสั่งซื้อเข้ามาสองชิ้นนะคะ สังเกตนะคะว่าออเดอร์นี้นะคะ มีติดลบอยู่สามชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองยกเลิกออเดอร์นี้นะคะ กดที่จุดไข่ปลานะคะ แล้วก็กดยกเลิกออเดอร์นะคะ ออเดอร์ขายนี้จะถูกยกเลิกจำนวนสินค้าของออเดอร์ที่ ออเดอร์นี้จะถูกปรับเป็นศูนย์และไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้อีก การจัดส่งก็จะถูกยกเลิกด้วย คุณตกลงที่จะยกเลิกออเดอร์หรือไม่อ่ะก็กดยกเลิกไปนะคะ เมื่อเราทำการยกเลิกเรียบร้อยนะคะ ออเดอร์นี้นะคะ ที่มีสองชิ้นก็จะหายไปนะคะ แล้วเราย้อนกลับมาดูตรงส่วนคลังกันนะคะ กดรีเซ็ตหนึ่งที จากเมื่อกี้นะคะ ที่ติดลบสามอยู่เนี่ย ก็จะกลายเป็นติดลบหนึ่งชิ้น ซึ่งถ้าบวกกันก็จะเป็นสองชิ้นถูกไหมคะ ถ้าเราย้อนกลับมาดู ก็จะมีสองออเดอร์ ซึ่งสองออเดอร์นี้ก็จะมีอย่างละหนึ่งชิ้น สรุปนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแก้ไขคลังนะคะ ที่มีการติดลบอยู่นะคะวิธีแรกนะคะ ก็คือให้เรานะคะ ไปทำการเช็คก่อนนะคะ จากออเดอร์ติดจองของตัวเลือกสินค้าตัวนี้ก่อนนะคะ ว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างนะคะ ที่อยู่ในสถานะอะไรบ้างนะคะ ที่เรายังไม่ได้เคลียร์ออกนะคะ กับออเดอร์ที่มีการสั่งซื้อเข้ามาใหม่นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เรามาเช็คที่ตัวคลังสินค้าหรือสต็อกของเราก่อนนะคะ ว่าเรามีสต็อกเหลือพอที่จะจะส่งสินค้าให้กับลูกค้าหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีนะคะ ก็ให้เราไปทำการเพิ่มคลังสินค้าให้กับตัวเลือกสินค้าตัวนี้นะคะ หลังจากที่ทำการบันทึกจัดส่งไปแล้วเนี่ย ระบบก็จะทำการหักลบให้นะคะทำให้ตัวติดลบคลังพร้อมขายติดลบเนี่ยมันหายไปนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเราไม่มีสินค้าที่จะพร้อมจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ ก็ให้เราไปทำการยกเลิกออเดอร์นะคะทำให้ออเดอร์ที่เกินเข้ามานะคะ หายไปนะคะ ก็จะทำให้คลังพร้อมขายเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ แล้วก็จะถูกอัปเดตนะคะ ไปยังช่องทางการขายอื่นๆนะคะ ที่มีการผูกเชื่อมเอาไว้นะคะ ให้กลายเป็นศูนย์เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นทางลูกค้าก็จะไม่สามารถกดสั่งซื้อเข้ามาได้อีกค่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะดูรายงานการเคลื่อนไหวของสินค้าแต่ละตัวได้นะคะ โดยที่เราไปดูที่จุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ดูรายงานประวัติการเคลื่อนไหวของสินค้านะคะทำการโหลดเป็นรายงานนะคะ ว่าเราต้องการที่จะดูเป็นรายงานวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็เลือกตัวเลือกที่เราต้องการจะดูสินค้าได้เลย แล้วก็กดเป็นดาวน์โหลดรายงานออกมานะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นไฟล์ Excel แบบนี้นะคะ ก็จะแจ้งนะคะว่ามีการปรับเพิ่มลดคลังยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีการเปิดออเดอร์ไปกี่ออเดอร์นะคะ เวลาที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะคะ ก็สามารถเช็คได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปแนะนำการปรับคลังพร้อมขายอย่างไรเมื่อคลังติดลบนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ